สวัสดีครับ ขอเชิญต้อนรับเข้าสู่รายการ The SIAMSOUL 13 TV ทีวีสำหรับคนประสาท ในเทปนี้นะครับ เรามากันที่เกาะล้านพัทยา เรามากันสมาชิกเรามาน้อยมาก็ไม่กี่คนหรอก แต่ก็โอเคก็มันอยู่ คนนี้มาก็ มันเพลินกันไหมหน้าดำหน้าแดงไอ้ตักดงตักแดดควยทอกเลยแต่ เยอะ <laughs> ตอนนี้นะครับแก๊งเราก็รายการเราก็ได้ทำเสื้อออกมาครับ The SIAMSOUL 13 TV ทีวีสำหรับคนประสาท youtube.com นะครับ สนใจติดต่อได้ ราคาตัวละ 300 บาทไทยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวภารกิจต่อไปเดี๋ยวเราก็คงไป ปลูกป่า ดำน้ำปลูกป่าดูปะการังดูโคโยตี้เต้นรำ ดูหอยทากเอากัน บางทีก็อาจจะไปดูนกมาคอลอกกับลูกตะเข้อะไรเงี้ยนะ เมื่อกี้ก็มีเหตุการณ์ที่แบบฮาๆอยู่เหมือนกัน เด็กแว้นกรุงเทพ เข้าโค้ง หลุดโค้งหน้าแหกดั้งหักนะวุฒิศักดิ์คลินิกก็ช่วยคุณไม่ได้หรอกครับไอ้สัตว์ <laughs> ขับรถอย่างไงเหี้ยผมโดดชนป้างถังขยงถังขยะกระจุยเลยเว้ย เหินอยู่นี่นะ เทปนี้ก็หนุกดี มันดีเดี๋ยวดูว่าใครมาบ้าง
จ้าเอ๋จ้าจ้าจ้าเอ๋
<laughs>
รู้จักไหมสวัสดีครับดงสยามโซเทอร์ทีน ทีวีสำหรับคนประสาท ส่วนมากคนในแก๊งส่วนมากมีแต่หลุดๆรั่วๆไม่มีใครปกติหรอกครับทุกคน
เหรอครับ
มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่มาที่นี่ถ้าคุณไม่บ้าจริง แล้วคุณจะเขา ไม่รู้เรื่อง
นะ ไงครับ
ยะ
จะพ่อไง
ผมนอน SIAMSOUL 1303 วันนี้ เป็นตกปลาครั้งแรกของผมได้มาตัวหนึ่งนี่หลักฐาน นี่ตัวนี้นะฮะอาจจะดูไม่ชัดแต่มันไหม้ไปแล้ว เป็นเหลือซากครับ
ปลาเหี้ยอะไรไม่รูปร่างหน้าตาทุเรศไอ้เหี้ยนี่ปลา
ไม่รู้
3D วะเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวแม่ทะลุถึงข้างหลังเลยอะ
ดูเป็นไง
ปลา 3D ทะลุถึงข้างหลังเลย
โอ้ ตกได้แล้วเนี่ย ตัวแรก
ดีใจตายห่าเลยสัตว์
โอ้โหครั้งแรกนะครับ
โอ้ไม่โทรบอกมาวะ ดอนตกปลาได้แล้ว
การโทรอยู่
นะ
ตัวนี้คือแบบอร่อยสุดๆ
แล้วบรรยากาศเป็นไงบ้าง วันนี้
บรรยากาศรอบนอกก็คือ
อื่นครับ
หญิงก็เยอะ
ร้อน หน้าดำหน้าแดงเลยทีเดียว
โอ้แต่
สามคนตกปลาได้หมดเหลือผมคนเดียว
นี่พี่ยงเนี่ยเป็นไงนี่พี่ยงคอเป็นคอแดงแพทเลย
ตกได้ครับ ตกปลาได้ครับ
พี่ยง
แต่แดกไม่ได้แดกปุ๊บเมาเลย
ปลาอะไรวะ
ปลาปักเป้ากับปลาดูตีนปลารถตีนเฮียก็ไม่รู้
เฮ้ย
แดกป่ะ
เขาเรียกปลาเหา เขาเรียกปลาเหามันชอบเกาะตาม
เกาะตามหิน
ไม่ใช่
โคนหินโคนดิน
มันชอบ
ดูเหรอ
ไม่ใช่ดูกไอ้เหี้ยมัน
จุกบ้า
ปลาเหามันจะเกาะอยู่ใต้ท้องปลาฉลาม
อ๋อรู้แล้วที่เห็นมันเนี่ยนะ
ไอ้ด้านบนปากมันอะเกาะอยู่
ตอนเห็นว่าน้องสงสัยมานานแล้ว
เหี้ยตอนแม่งทำร่วงไอ้สัตว์แม่งดูดกับพื้นอีกชิบหายกูดึงไม่ออกอีก
ติดหนึบติดหนึบ
เป็นไงนะไอ้สัตว์
ติดหนึบ
โน่นอะ ตอนนี้ปลาเข้าป่าไปแล้วไอ้สัตว์ไม่ใช่ปลาเห่าแล้วปลาเข้าป่าไปแล้วเหี้ยแดกไม่ได้
เข้าป่าแล้ว โดนเข้าป่า
ปลาเห่าไปหางูเห่าไปเมื่องูเห่าไง
ตอนนี้ หมากระทุ
หมูกระทะ
หมูกระทะเราก็ไม่เหลือครับ ไม่รู้ใครแม่งมา ไอ้เหี้ยวิทย์น้ำเสียหมาหมด
ดูเดี๋ยวโอ้เดี๋ยว
อร่อยนะ ขอกินหน่อย กินผักเยอะๆจะได้โตไวๆ
กินสักเต็มเดี๋ยวจะต่อ
เมื่อกี้แดกอากาศครับอร่อยดี นี่ครับคืนเช้ามืดเดี๋ยวตกปลาต่อ ประสาทช่วงเช้าเป็นไงเดี๋ยวเรา ถ่ายไปดูเทปหนึ่งโอเคคืนนี้เราขอเมาหน่อยนะครับ
นี่อันนี้มันคืออะไรครับ
มันคือว่า เหลาไม่โทเหลา มันคือเหลา เหลาทวิตหมุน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  เราปั่นไอ้ควายรู้จักเหรอเหลา เหลาทวิตอ่ะเราปั่นคืนนี้เราจะเมา โอเค